ครับผม ขอคุยกับพี่บอยน้าบอยก่อนน้าบอย
ครับสวัสดีครับ
ในมุมมองของน้าบอยจังหวะนั้นมันความรู้สึกน้าบอยเป็นไงบ้างครับ
คือผมมองผมให้เครดิตกรรมการดีกว่า เพราะว่าจังหวะแรกที่หล่นไปก็เมาแล้ว คือจังหวะเมาแล้วถึงว่าไม่โดนทัดดอกไม้ก็คือเขาเมาอยู่แล้วครับ แล้วก็กรรมการตัดสินไปแล้ว คือเราให้เครดิตกรรมการดีกว่านะเพราะกรรมการเขาเรียนมาครับ ผมคิดแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้น้องก็ทำดีมากเขาบอกว่า ถ้าผมไม่มาก็จะเลิกมวย <laughs> ผมก็เลยมา <laughs>
วันนี้ฉัตรพลอยเกมบนเวทีเป็นไงบ้าง
เอาตามจะไป
ก็ดีครับ ก็ผมว่าก็สบายต่อให้ไม่โดนน็อกลูกนั้นก็สบายอยู่
ก็จะสบายอยู่เพราะเราก็เตรียมตัวมาแก้มือล้างอายโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับเพราะไฟต์แรกผมหมดแรงครับผมฝึกนาน
แต่ไฟนี้มันความยากความง่ายมันต่างกันไฟที่แล้วไง
ครั้งแรกผมอืดครับ ไฟต์ผมว่าสบายแล้วถ้าเกิดเขาคาใจอีกรอบก็ได้
ก็เราไม่ได้เราก็
อีกรอบหนึ่งผมยินดีต่อ2 ปอนด์
ยินดี
มั่นใจเลยเพราะว่า
ให้
เนี่ยถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนก็คงสู้ไม่ได้
จังหวะนั้นพี่ขอถามหน่อยจังหวะนั้นเราตั้งใจที่จะตามน้ำไปไหมหรือว่ามันเป็นจังหวะบนเวทีน้อง
ผมก็มือเขายังไม่ถึงครับมือเขายังไม่ถึงผมก็เตะล่างขึ้นบนมันก็เป็นสเต็ปเลย
และจังหวะที่บนล็อกเมื่อกี้นี่โผล่เพราะว่าเขาเห็นภาพช้าอาจจะเป็นเพราะว่า กิ๊กหนึ่งที่นวมแตะพื้นเรามีความรู้สึกไงครับ
อันนี้ผมไม่ต้องแล้วแต่กรรมการครับ
แล้วแต่กรรมการนะน้องนะ
ต่อให้ผมยังไงเขาก็ตัดสินไปแล้ว
ตัดสินไปแล้วนะ
เขาแก้มือใหม่ก็ได้ผมก็ยินดีให้น้องแก้
แก้ใหม่ก็ได้ โดยรวมพอใจผลงานไหม
พอใจแต่อยากเจอซีอุยครับ
อยากจะซีอุย
อยากเจอซีอุยครับ
ที่เราข้องใจที่โพสต์ดราม่าเมื่อไฟก่อนเลย
ใช่ครับ ครับผม120ครับ
ทำไมถึงข้องใจซีอุยมากที่สุดครับน้อง
ไปผมว่าผมไม่แพ้ครับตอนนั้นอยากเจอซีอุยมากที่สุดเลย
พิกัดไหนถ้าเจอกับซีอุย
18 19 20ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลยไฟนั้นเราแพ้ซีอุย
ต่อยเป็นต่อ 5-1 ครับ 6-1 การชูชวน
การชูชวนไฟนั้นเราก็ คาใจนะ
คาใจไว้นะผมยังอืดๆอยู่เลย
แต่ถ้าทั้งนี้ทั้งนั้น พูดถึงไฟนี้ก่อน
ไปนี้ก็ดีใจได้แจ้งเกิดได้หยุดไปนานด้วยกลับมายังแบบไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนเราไม่ได้ออกกำลังกายนาน2 ปีครึ่ง
ฉัตรพลอยซ้อมอยู่ที่ไหนตอนนี้
ซ้อมอยู่แสงมรกตครับ
แต่มรกตผู้บังผู้ซ้อมก็เพียบเลย
ครับผม วิลดินอะไรพวกนี้เยอะ
สภาพร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วกลับมาภาคนี้น้อง
ก็น่าจะเต็มร้อยแล้ว
น่าเต็มร้อยแล้ว
ครับผม
โอเคน้องวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วอยากจะพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เราวันนี้นะครับผม
ก็ ฝากพี่น้องชาวกรุงเทพก็ฝากเป็นกำลังใจผมเลยครับ เป็นตัวแทนของคนกรุงเทพครับไม่ค่อยมีนักมวยกรุงเทพก็อยากให้พี่น้องกรุงเทพช่วยเป็นกำลังใจ